ครับวันนี้ได้สั่งของมานะครับ คือการช่วยดูค่ารถต่างๆนะครับ ที่รถไม่ได้มีมาให้ ก็จะมี ก็ทำเป็นติดหน้าจอเสริมครับ OBD2 นะครับ P15 ครับ Civic FD นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งกันเลย กับ FD Civic FD เครื่อง 1,800 ครับ ตอนนี้ได้ติดเทปแล้วก็ต่อ สายครับที่จะเสียบเข้ากับรถนะครับ ช่อง OBD นะครับ ช่องตัวนี้นะครับ Civic FD นะครับ จะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับมันจะมี รู นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเสียบไปที่ปลั๊กนี้นะครับ กับชุดสายตรงนี้นะครับ ชุดสายผมก็จะเก็บ แกะนะครับ ลงเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะวาง ก็จะติด ประมาณนี้นะครับ เราก็จะไล่สายเก็บ แล้วก็ลอด เก็บสายก็จะเข้ามา กับช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุยกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้ได้แกะ ช่องลอดสายไฟมานะครับ ของ Civic FD นะครับ นี่นะครับก็จะซ่อนเข้าไปนะครับ จุดสายครับ เราจะยัดเหน็บมาตามช่องนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บสายเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ปลั๊กเราก็จะห้อยมันรอตรง ที่รอเสียบนะครับ เดี๋ยวมาอ่านคู่มือนะครับ นี่ครับก็จะบอกว่าให้สตาร์ทรถก่อนนะ แล้วก็ค่อยเสียบปลั๊ก OBD เข้าไปนะครับ ลองกันเลย นะครับพอสตาร์ทรถปุ๊บเราก็ให้เสียบนะครับ ให้ดูช่องนะครับ ให้ดูช่องให้มันเข้ามุมกันนะครับ อ้าวครับ นี่นะครับ เสียบเข้าแล้วนะครับ กดให้แน่นนะครับ เรามาดูจอกัน ครับตอนนี้กำลัง ทำงาน ของระบบจออยู่นะครับ จะเป็นเวลา จะต้องตั้งอีกทีเวลา ก็จะมีตุ่มนี้นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็กดนะครับ ตอนนี้ เราลองดูนะครับ นี่น่าจะเป็นโวลต์นะครับ นี่น่าจะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ เมื่อกี้วิ่งไปฉีดวัคซีนมาครับ ขึ้นเรื่อยๆแล้ว อันนี้น่าจะเป็นรอบเดินเบานะครับ ข้างบนน่าจะเป็น ความไวนะครับ ลองดูหน้าจอต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวลากับ ความไวนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดต่างๆครับ นี่นะครับ อ๋อ เป็นบูทนะ แต่รถของรถเก๋งนะครับ Honda Civic FD ไม่น่าจะมีบูทนะครับ หรือว่าอย่างไรแต่มีเลขขึ้นอยู่นะครับ จะไปกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือรอบสปีด นี่คือรอบ น่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ ลองไปต่อครับ อันนี้คือวัดโวลต์นะครับ แบตเตอรี่ นี่คือความร้อนของหม้อน้ำนะครับ แต่อันนี้ครับน่าจะใช้ได้ครับ ผมน่าจะชอบอยู่ที่ จอนี้นะครับ วัดน้ำอุณหภูมิร้อนนะครับ ตัวนี้เราต้องไปหาข้อมูลว่าเป็นอะไรนะครับ นี่คือ speed นี่รอบเดินเบานะครับ รอบรถนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องไปดูอีกว่าเป็นอะไรนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราลองมา ปิดและสตาร์ทใหม่นะครับ ก็เหมือนว่ายังไม่ดับหน้าจอเองนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถใหม่นะครับ อ๋อปิดแล้วครับ เปิดกุญแจ on นะ หน้าจอยังทำงานไม่ได้นะครับ ต้องรอให้รถสตาร์ทติดนะครับ นี่ค่าถึงจะขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีอะไรว่างๆหรือว่ามีของอะไรมันจะรีวิวให้ชมกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ